เยอะแยะไปหมด ขึ้นจะเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อนๆมา กลับมาบ้านพิจิตรเด้อโอ้ฝนตกบ่อยู่บ้านน่ะ ทำกับข้าวเป็นตาแซ่บเนาะน่ากินหลายๆนั่งกินหลายๆคนน่ะเหมือนขนม ก็พูดถึงเรามันต่อเผือกที่เราเอาไปปิ้งไปเผาอะกินในรสชาติคล้ายกัน ทำงานบ้านหลังใหญ่ๆ ฝนก็ตก ทำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว แล้วไลฟ์แค่นี้พอโอ้ ขอบคุณนะคะปาละออที่บอกที่แนะนำเนาะก็ไม่รู้พากันไลฟ์เป็นสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา แต่นัดขึ้นเยอะนะเพราะนัดเก็บเปิดค่าการมองเห็นก็คือการแชร์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะคุณเฮงเฮง บ้าเนาะ จะเปลี่ยนโปรไฟล์ สวัสดีจ้าคุณณรงค์ รสชาติเหมือนมันที่เราเผาอะ แต่กลิ่นหอมเหมือนเหมือนเหมือนลูกตาล ทำบุญที่วัดวังแสง ป้าละออยายบวยอะ จะทำ เขาเรียกพระป่าหรือกฐิน <laughs> เดี๋ยวจะไปน้องชนะดาก็ขึ้นประมาณกี่โมงนะยายบวยก็ลืมไปตลอดเวลาเลยไปหาเพื่อนคนนู้นคนนี้หลายก็ลืมบางทีก็ แต่ยายบวยไม่ได้ไปอยู่ อยู่แต่ตาโต ป้าละออก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนัด จะได้ทำกฐินนั่นแหละ มีตังเป็นเป็นตับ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 เรียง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 เขาให้ไปเป็นขบวนเป็นขบวนเลยเจ๊บวยก็ไม่ได้ทำสักที สวัสดีจ้า กลิ่นข้าวหอม แตกหน่อแล้วจะแตกหน่อแล้วหนูเพาะไว้ลูกนึง ต้นนึงขึ้นสูงแล้ว ขึ้นได้ขึ้น ผ่านแล้วไลฟ์แค่นี้พอ อ๋อหรือ ผ่าน <laughs> จะทำไปสักกองนึง ไปร่วมบุญด้วยกันเด้อพี่น้องคุณณรงค์ด้วย กลับบ้านแต่เมื่อไหร่ ไปเข้าพรรษาบ้างเราก็ต้อง ลงหาหกหมื่นวินาทีให้ได้เนาะ เพื่อนๆตามหาหกหมื่นวินาที ไปทำนากันนะ ใช่หรือเปล่าจำบ่ได้แล้ว ไม่ได้อยู่โดน ไม่ได้อยู่โดนแล้ว <laughs> ลืมเพลิดเพลินไปตรงนู้นตรงนี้ คุยไปพอนึกได้มันก็เลยไปแล้วอะ ก็เลยมาขึ้นซะก่อน แชร์ให้แล้วนะจ๊ะ กลับมาบ้านพิจิตรเด้อโอ้ฝนตกบ่อยู่บ้านน่ะ ทำกับข้าวเป็นตาแซ่บเนาะน่ากินหลายๆนั่งกินหลายๆคนน่ะไอ้ตัวเยอะแยะเยอะแยะ ฝนตกไหมบ้านเราป้า ที่ ยางสามต้นฝนตก สวัสดีรอบห้องจ้าน้องชนัดดาสวัสดี สวัสดีป้าแล้ว สวัสดีคุณ ทำบุญที่วัดวังแสง ป้าละออใจบวย จะทำ เขาเรียกพระป่าหรือกฐิน เพื่อนพี่เพื่อนไม่ได้ตัว ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ สมพงษ์ก็ทำนาหรือสมพงษ์ สมพงษ์ทำนาหรืออะไร เชิญเข้ากล้อง ลูกน้อยๆนะ แต่เม็ดดูเม็ดเขานี่ ดูเม็ดเขาเหมือนเม็ด ตลาดนัดป้าละออ คุณณรงค์ไม่รับฉันเป็นเพื่อนน่ะ มันก็เลยมองไม่เห็นกันนะไม่เห็นคุณณรงค์ ง่วงหนาวหาวนอน <laughs> เพื่อนเอ้ย มาอยู่ตรงนี้ก่อน บ่เห็นมีบอก เข้าพรรษาหลายวันแล้วเนาะนานแล้ว สงสารเพื่อนเพื่อนเออ เขาเรียกกฐิน <laughs> ขอบคุณจ้าเออนั่นแหละจะไปทำกฐิน ไปตัวเยอะแยะเยอะแยะ ฝนตกไหมบ้านเราป้า ที่ ยางสามต้นฝนตกใกล้หกแสนแล้วก็ควรดันจ้าโอ้ ละออมาทอดแต่มันต่อเปลือกมันก็จะเป็นรสๆแบบแบบมันต่อเปลือก มันหวานหวานมันมัน ง่ายๆเนาะ พยายามดู เออนี่สุกแล้วได้กินแล้วตรงนี้ได้กินแล้วเราจะปอกให้ดูด้วยตลาดสักหน่อย หมาน้อยวิ่งตามก็ได้ไปซ้ำ วิ่งตามจะไปคุบไก่เขาอีก เพื่อนๆเลย เดี๋ยวจะไปน้องชนะดาก็ขึ้นประมาณกี่โมงนะยายบวยก็ลืมไปตลอดเวลาเลยไปหาเพื่อนคนนู้นคนนี้หลายก็ลืมบางทีก็ทำบุญที่วัดวังแสง ต้าละออยายบวยอ่ะ จะทำ เขาเรียกพระป่าหรือกฐิน <laughs> ว่าสวัสดีคุณณรงค์ <laughs> อ่านโทรศัพท์ ยายบวยมันก็บ่เลื่อนทุกคนพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษใครเนาะ <laughs> ใจบวยกระจับ เขาจับกัน ไปซื้อแต่ปลาที่ตลาดกินเอา สวัสดีทักทายนะจ้า นี่ ยังไม่สุกสักวันเลย สุกทีละลูกทีละลูกอยู่ตกทุกวันหนูว่าพายุเข้าแน่เลย ฝนตก ฝนตกลินลินทำอะไรกัน กะกำ ดันให้ถึงจ้า โอ้ ห่วงหนาวหาวนอน <laughs> เพื่อนเอ้ย มาอยู่ตรงนี้ก่อน กินด้วยกันนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายได้นะ ยายบวยก็บ่ฮู้เนาะบ่เข้าใจใช่ค่ะโอ้ไปดูตรงไหนเนาะ โอ้ มาใส่เอาถุงยางมา มา มาทำเป็น ไม่ให้น้ำมันไหล เอาโฟม กันนะคะสวัสดียามเย็นนะคะ แดดส่องเออไฟส่องไฟส่องมันก็เลยทำให้ เพื่อนๆ ไปลง นี่ลอกออกง่าย นี่เราก็เอาไปติดตัวเราไปไม่ได้หรอกเนาะพี่น้อง แล้วเราสะสม บุญนี่แหละจะได้ หนูโอ้ หนูก็ต้องก่อนลอยกระทงยางสามต้นถ้าไม่ได้ไปก็จะร่วมสมทบทุนเออสมทบสมบางแสงวัดอาจารย์ประจักษ์ จะเอาผ้าป่าไปสักกองนึง ซื้อกฐิน ตลาดนัดป้าละออ คุณณรงค์ไม่รับฉันเป็นเพื่อนน่ะ มันก็เลยมองไม่เห็นกันนะไม่เห็นคุณณรงค์เขาก็บ่กินนำ กินอยู่ยายป่วยคนเดียว ยายบวยทำคลิปเนาะคลิปเรียวคลิปสั้นคลิปยาว ก็ทำกันไปตั้งแต่ หัว ทำตั้งแต่หกแสน หรือไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยน้องชนัดดา พี่บวยก็บ่รู้เนาะ รู้แต่ว่าผ่านแล้วก็แล้วไปไม่รู้จะทำ สวัสดีรอบห้องจ้าน้องชนัดดาสวัสดี สวัสดีป้าแล้ว สวัสดีคุณ กลับมาบ้านพิจิตรเด้อโอ้ฝนตกบ่อยู่บ้านน่ะ ทำกับข้าวเป็นตาแซ่บเนาะน่ากินหลายๆนั่งกินหลายๆคนน่ะต้นนะนะคุณป้าละออ สาย สาย คำ